โอ้ยตื่นเช้าผมวาดรูปเล่นดีกว่าโอ้ย สวยมากเลยสัตว์โอ้โห ไปเอาไปอวดเพื่อนดีกว่าโอ้ยเฮียของกู โอ้ อะไรวะ เฮ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะกูไม่ได้ตั้งใจกูชวนไม่เล่นมาเฉยๆ ขอโทษนะเว้ยจะไปโรงเรียนกันแล้วเออโอ้ยควายกูคุยแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์จะหนีไปไหน โอ้ยเหี้ยแม่งทำมาแล้วสัตว์เฮ้ยทะลุพิตี้โอ้ฟาบโอ้ย เหี้ยแน่แอบแม่งตรงนี้แหละมองไม่เห็นหรอกมั้งนี่เหยียบขึ้นเลย โอ้ what the fuck โอ้ยเราเข้าได้บ้าง ทำกลัวทำไมอ่ะ กระโดดอีกดิโอ้โห เรากระโดดกระโดดเลยเกือบโอ้นี่ super jump เป็นไงโอ้โห คิดว่าRPG มึง กูก็มีระเบิดไว้สัตว์ไม่ตูมโอ้ยเกือบ เว้ย RPG กูไปแดกไอ้สัตว์ตูม โอ้ยเกือบแล้วกูโชคดีมาสัตว์ อ๋อ มึงทำไม ทำไมทำไมอ๋อไอโอ้ โอ้ย กูเจ็บด้วย มันจะหนีไปไหนโอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยวอตนั่นมัน The Hulk โอ้ยกูเป็น The เฮ้ยแม่ The Hulk หนีกันเนี่ยไอสัตว์ The Hulk โอ้ย The Hulk อย่าเลยฮักตูมฮ่อฮ่อฮ่อ